สวัสดีครับพบกับรายการ Meta Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ ARK ETERNAL อีกแล้วโอเคทีนี้นะครับเราก็จะไปดูว่าสัตว์ที่เราอยากจะเล่นนะมันเล่นอะไรได้บ้างมีแกะมาเกิดด้วยครับสดงดงามมากเลยตัวนี้เต่าสายฟ้าเยอะแยะไปหมดเลยครับมีแต่สัตว์ที่มันแบบว่าชอบอยู่ตามลำพังนะครับอยู่อย่างสงบทำไมมันมีแต่พวกติดบั๊กมาทั้งนั้นเลยวะอะไรวะเนี่ยนี่ก็พวกติดบั๊กอีกคราวที่แล้วก็ mod shop ติดบั๊กนะครับผมย้อนคลิปไปดูแล้วนี่ไงเห็นไหมมันหายติดบั๊กแล้วโอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่นตัวอะไรกันดีกว่าครับงูดีกว่า มาเลย งูนี่ค่อนข้างที่จะเลื้อยได้ดีมากๆเลยครับ สวยงามมากเลย ผมคิดว่ามันเลื้อยออกตรงนี้ไม่ได้วะ หันหัวยากด้วยครับตัวนี้ สุดยอดเลยแม่งเอ้ยสุดยอดแห่งความเลื้อยอย่างกากเลยครับเราลองมาดูมุมมองบุคคลนี้ดีกว่าครับนี่ไงงูสุดยอดเลย ชิบหายเลยกูขี่ก็ขี่ยากเหมือนกันนะครับตัวใหญ่ขนาดนี้เขาน่าจะปรับมุมกล้องให้มันดีกว่านี้นะครับ นี่กับปรับมุมกล้องที่ได้ห่วยมากๆเลยครับห่วยแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไหนเรามาเล่นหุ่นยนต์ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับไป เล่นกันเลยมา ถึงไหนแล้ว มา ลองดูดิ มาดิ อ๋อ ไปทางด้านนี้ก็คือแทงแล้วก็ฟัน นะครับ อันนี้ก็ฟันแบบ สุดยอดจังเลยอะครับ โอเค ฟันแบบ หมุนอย่างเยอะด้วย อันนี้ต้องใช้อะไรอะ element ยิงเหรอ อ๋อ คลิกขวาเป็นการเล็ง แล้วก็คลิกซ้ายเป็นการยิงครับ สุดยอดเลย โอเค มันต้องกดแบบคลิกรัวๆครับ จะกดแบบค้างๆไม่ได้เห็นยัง ถ้ากดค้างแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ กดค้างแล้วมันจะกดไม่ออกแน่นอน แล้วก็เหาะได้ด้วย ไป โอ้เดินทางด้วยตัวนี้แหละ ดูดิว่ามีตัวอะไรมาเกิดบ้าง นั่นคือหมีใช่ไหม มา นี่ไง การแทงแบบทรงพลังครับ โอเค นั่นคือนกไฟเลเวลเท่าไหร่วะ ดูดิ อ้าว ไม่สามารถเปิดได้ด้วย เดี๋ยว passive ไว้ก่อนเลยครับ passive ไว้ก่อนเลยหุ่นยนต์ โอเค เดี๋ยวเราจะไปจับตัวไอ้นั่นกันเลยดีกว่าครับ เสือล่องหน มาเลย อยู่ไหนแล้ว เสือล่องหนอยู่ไหนวะ นี่ไง เจอแล้วครับ มา ยิง ตามไปก่อน มาเลย ยิง เอาดิ มาเลย ยิงไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะสลบให้ได้ ต้องให้มันแบบว่า อยู่สตันอย่างเดียวครับโอเคลูกดอกเนี้ยมันไม่แน่นอนครับ มองไม่เห็นด้วยไง ผมไม่ชอบตอนที่มันล่องหนเลยดูยากดูเย็นชิบหาย นะครับดูยากดูเย็นมากเลยอ่ะ ต้องระวังเหมือนกันครับ อย่าเพิ่งหนี อย่าเพิ่งหนีนะเว้ยสตันอย่างนี้ไปก่อน โอเค ยิง จะไม่มีการง้าง ไวๆครับผมต้องง้างแบบขนาดนี้เลยเฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้กูอย่าเข้ามาใกล้กู สลบไปดิมึงอ่ะ ดีมาก ลูกดอกปักหัวนี่เพียบเลยครับตอนนี้ โอเคเก็บลูกดอกมาโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาทำการหลังจากจับได้ด้วยกันครับ โอเคครับในที่สุดเสือตัวนี้ก็จับได้เรียบร้อยแล้วครับ ยอดเลยเสือตัวนี้ อยู่ไหนแล้วไปส่งกลับบ้านก่อนเลยอยากได้มานานแล้วพาราโคนิโอ ถ้าได้ตัวนี้มานะ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆเลยครับตัวนี้โอเคอันนั้นคือนกอะไรอ่ะ นกไฟใช่ไหม เลเวล135ด้วยเป็น internal โอเค มา ยิง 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 อะไรหายแมลงมึงอยากตายใช่ไหม อุ้ย ยังไงอุ้ยเลือดตั้งเท่าไหร่อ่ะ400เหรอไม่ใช่ดิ อยู่ไหนแล้ว มาเลยไอ้แมลงฮะ สัตว์ internal เนี่ย ผมรู้สึกว่าค่าสลบลงไวมากๆเลยครับ มาดิ ตาย ทำไมตายยากจังเลยวะสงสัย damage ของกูไม่แรงแน่นอนเลย ฮะ อะไรวะเนี่ย สงสัยคราบเลือดแน่นอนเลยเฮ้ย โอเค มันฟันเป็นไม้แน่นอนเลยทำไมวะ ฮะ ตายดิ ตาย วุ่นวายชิบหายเลยไอ้ตัวนั้นล่ะ เลเวล90โอเคเดี๋ยวเราจะมาเจอกันหลังจากจับได้ด้วยกันครับ เรียบร้อย ได้แล้วกลับบ้านไปซะเป็นนกไฟด้วยเอ้ยกดผิด กลับบ้านกันเลย ถอยหลังเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยไปขึ้นตัวใหญ่กันต่อเลยครับกะลีมีมัด ตาย เอาสิ มาเลย ฮะ มาดิ damage เดิมๆนะเว้ยไม่ได้ up เลยนะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูค่า stat กันเลยดีกว่าครับค่า stat นะครับเลือดก็มาประมาณสัก100 ล้านเลยนะเนี่ยแล้วก็ stamina แล้วก็ energy เหมือนกับไอ้พวก Enforcer เลยครับตัวนี้แล้วก็ damage มาประมาณ180พอๆกันเลยนะครับค่อยๆเดินดีกว่าครับนี่ไม่ได้กด shift เลยนะครับ สุดยอดไหมล่ะ ฟัน อุ้ย ฟันที golem ตายเลยครับ ได้ไงวะ อะไรมันกัดอะแมลงแน่นอนเลย ตายซะ ลองพลาเซอร์ดีกว่าครับเลือดประมาณสัก20,000แทง สุดยอด ตายแล้วครับ มาเลย โดนไอ้นี่นี่หว่าโดนพามไอ้นี่เมกาทีเลียมครับ ผมสามารถเดินได้สบายๆเลยอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ พาราเซอร์เหรอ เฮ้ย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  อะไรมึง เฮ้ยตายซะ ขนาดพามยังตายเลยครับ อ๋อตรงนั้นเลเวล150ด้วยดิ ตรงนี้มีกาชากับไอ้นี่อยู่ด้วยนี่หว่าเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรมันพ่นพลังมาวะเฮ้ยมังกร มีมังกรด้วยครับ Eternal มังกร185แล้วก็มี Terror Bird ด้วยครับ เฮ้ย กิฟฟินธาตุก็มาเยอะด้วยฟีนิกซ์ก็มาครับ ตรงนี้สัตว์มาเกิดเพียบเลยอ่ะ เกิดดีด้วยผมไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนแล้ว เอาตัวไหนดีวะ ผมเอาตัวไหนดีวะเนี่ย เลือกไม่ถูกแล้วครับตอนนี้ ยังไงดีวะยังไงดียังไงดี หุ่นยนต์นี่มันก็พิ้วเหลือเกินพิ้วมากเลยครับตอนนี้ลุกเลเวลเท่าไหร่15มันฟันข้างบนได้เปล่าวะ อุ้ยแทงข้างบนตายเลยครับไอ้ raptor ถึงเป็นเด็กกูไม่เว้นนะเว้ย เฮ้ยมาติคอ มาติคอมาครับต้องเป็นมาติคอแบบล่องหนแน่นอนเลยตัวนี้มาติคออะไรมา อ๋อมาติคอปีกไอ้นั่นนี่วะ ตั้งแต่อาร์ควอลเกโลนี่วะตัวนั้น ถ้าจับตัวนั้นได้ถือว่าโอเคมากเลยครับมาติคอตัวนี้กิฟฟิน กิฟฟินธรรมดามาเกิดได้ครับ อันนี้ฟีนิกซ์นี่วะอ้าวฟีนิกซ์ข้ามกิฟฟินตายแล้วนี่ ฟีนิกซ์เลเวลเท่าไหร่100 กว่า ไม่มีค่าสลบด้วยครับ มันชอบกินกำมะถันนี่หว่าถ้าเกิดว่า tame อ่ะ ไอเสือตัวนี้มันก็ชอบไล่เหลือเกิน ตัวนี้อ่ะ มาไงอัลฟาหมีตาย ตายสิโอเค ดีมากตายไปซะ อะไรตายอ่ะ อ๋อนุกตายนี่หว่าเฮ้ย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 ตาย ว่าไงล่ะ ผมทำอะไรไม่ถูกแล้วครับตอนนี้ Terror Bird ล่ะเลเวลเท่าไหร่ Terror Bird Eternal Terror Bird ตาย ตายซะ ตาย มาดิแทง ดีมากตาย อยู่ไหนแล้ว นั่นไงมาติคอ มันอยู่ตรงแถวนั้นครับ ถ้าอยากได้มาติคอเนี่ยต้องจับนกพิษให้ได้ครับ เป็นตัวเมีย เลเวล230อยากได้ตัวผู้อ่ะเสียดายมากเลยครับเสียดายจังเลยแม่งเอ้ย เสียดายว่ะ กระโดดไกลมากเลยครับตอนนี้ อย่าเลยน้ำนะเว้ย เฮ้ยกูไม่ไหวกับมึงแล้วว่ะกูขอส่งมึงกลับบ้านดีกว่าไหมกูส่งมึงกลับบ้านเลยดีกว่าไม่ไหวกับมึงละ เฮ้ยกูกลับบ้านด้วยดีกว่า โอเค เราเอาตัวไหนไปขึ้นดีวะเล่นตัวไหนดี เล่นมังกรดีกว่าไหมถ้าได้มังกรตัวนี้ก็โอเคดิ ขึ้นมังกรตัวนี้ไปเลยครับ เสียดายมากเลย สัตว์พวกนี้ โกเลมโกเลม โกเลมเลเวล140แต่ก็ไม่รู้ว่าสามารถใช้ลูกดอกได้หรือเปล่าตรงนี้ จับโกเลมกันดีกว่าครับ มาเลยยิง เฮ้ยไม่มาว่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยโอเคเกิดแล้วครับโกเลมเกิดแล้วครับตัวนี้ ยิง โอเค เวลายิงมันไม่สตันเลยนี่หว่ามานี่เลย อยากมาก็มาโอเค มาดิ กูจะเอามังกรตัวนี้แทงแหละ อ้าวมึงขึ้นมาเป็นหินอีกแล้วใช่ไหม กูมองออกนะเว้ย มาเลย มาเลยมา โอเคลูกดอก Eternal ยิงขึ้นค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ โอเคมาดิ เป็นไรเปล่า ถอยหลังถอยหลังด้วยครับ ยิง ถอยหลังแล้วก็ยิงไปด้วยครับตัวนี้ โอเคสลบแล้วนะครับ มา ในที่สุดเราก็จับตัวโกเลมได้แล้วเรียบร้อยจับกันเลยดีกว่า โอเคครับในที่สุดโกเลมก็เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้กลับบ้านไปซะ รู้สึกว่าผมจะจับแหลกมากเลยวันนี้ แค่จับเสือตัวนั้นผมก็ดีใจแล้วครับคล้ายๆกับทีเล็กเมื่อซีซั่นที่แล้วโอเค มาดูกันดีกว่าว่าจะมีตัวอะไรมาเกิดดีๆบ้างครับผมไม่เห็นสัตว์ดีๆมาเกิดตั้งนานแล้ว มาดิ ว่าไง ทำไมจะตายแล้ว โอเค ตายไปซะสิ ตายไปเลย พ่นไฟอย่างผิวเลยครับตัวนี้ หันหัวก็ได้ง่ายอยู่นะครับ โอเค มาดิ ไฟโนตายยัง ตายแล้วครับตายเกลี้ยงเลย ดูดิว่ามีตัวอะไรมาเกิดบ้างนี่ไงอโลโซลัส นี่คือแมงมุมไฟใช่ไหม จับ passive นี่หว่าตัวนี้เลเวล45เลเวลน้อยมากตาย ว่าไงครับเขา ตายซะหมาล่ะ หมาตายไปเหมือนกันเป็นหมาพาม โอเค อยู่ตรงนี้นะไปจับอโลโซลัสกันเลยดีกว่าครับเฮ้ยอะไรอะ ไอแมงมุมไฟนี่หว่าเฮ้ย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  แมงมุมไฟครับ อันตรายมากเลย เซเกอร์ก็มาเกิดด้วยนี่หว่า มา ไอแมงมุมไฟ น่ารำคาญว่ะเวลาจะจับตัวอะไรต้องมีตัวอะไรมาเสือกทุกทีเลยแม่งเอ้ยนั่นไงอโลโซลัส เลเวล145มาเลยมาเลย มาดิ มาเลยค่าสลบ700,000ใช่ไหม ยิงเรื่อยๆครับยิงเรื่อยๆโอเค อยู่ตรงนี้แหละ stun ไปเลย stun ไปซะ เราไม่มีการมาเลงนะครับ โอเค ยิงเรื่อยๆอย่าหนีอย่าหนี อย่าหนี อย่าหนีนะเว้ย เราต้องรีบยิงอย่างเดียวครับตัวนี้ ค่าสลบนี่มันขึ้นยากด้วยเป็นลูกดอกอะไรก็ไม่รู้ บอกไม่ถูกเหมือนกันครับตัวนี้ ขึ้นทีละเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะดูดิ ผมไม่ค่อยชอบเลยครับ ตรงนั้นก็มีวารอนซออีกด้วยเฮ้ยอันตรายนะเว้ยอย่ามีตัวอะไรมาเสือกนะ เลือดตั้ง50,000กว่าอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งรีบหนี อย่าเพิ่งรีบหนี ยิงรัวนะเว้ย จับมันเลยเรียบร้อยในที่สุดก็จับได้แล้วครับกลับบ้านดีกว่าระวังวอลโลนอซอด้วยครับตัวนี้ อันตรายมากเลยโอเคไป ในที่สุดเราก็ได้ของดีมาแล้วครับของดีอ่ะหาไม่ได้ง่ายด้วยแล้วก็จับไม่ได้ง่ายๆด้วยครับตัวนี้ดูดิว่ามีตัวอะไรมาบ้างเฮ้ยนั่นมันพาไอ้นี่นี่หว่าพามไวเวิร์นเป็นตัวเมียครับ น่าเสียดายจังเลยอ่ะ อยากได้ตัวผู้มากเลย เฮ้ย กระเป๋าอะไรตกอ่ะกระเป๋าตกได้ไงอ่ะอยู่ดีกระเป๋าตกเฉยเลยครับหรือว่ากระเป๋ามันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ววะดูดิเฮ้ยไม่ใช่ดิที่ขี่อ่ะ ตอนนั้นมันเป็นที่ขี่ของใครวะ ผมไม่เคยเห็นที่ขี่บั๊กแบบนี้มาก่อนเลยครับ แสดงว่าที่ขี่มันทำไม่สมบูรณ์นี่หว่า ผมว่าแล้วไงว่าที่ขี่มันหายไปไหนพามกีก้า ดูดิว่าเลเวลเท่าไหร่130ผมอยากได้เลเวล150อ่ะมันมีป่ะ ถ้าเกิดว่าเลเวล150อ่ะ ผมก็จะมาจับไอตัวตรงนี้เลย มังกร175รู้สึกว่าไม่มีว่ะ ตรงนี้สัตว์พามมาเกิดได้ง่ายๆเหมือนกันครับ ตรงนี้มีสไปโนอันนั้นคืออะไรนกเควสซอ เควสซออะไรอ่ะ บีฮีมอสเหรอ บีฮีมอสเควสซอด้วยครับ รีบเล่นก่อนที่คลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าตรงนี้มีตัวอะไรมาเกิดบ้างคาโน่ พามคาโน่เท่าไหร่130มึงมาอยู่ตรงนี้เป็นกระจุกเลยเหรอวะ ยังไงเล่าอ้าวความรู้สึกช้าชิบหายเลย กูพูดตั้งนานแล้ว มึงกว่าจะล่วง ว่าไง สงสัยล่วงตั้งนานแล้วมั้ง โอเค ล่วงไปซะ ล่วงไปซะเลย ล่วงสิ ไอ้พวกคาคินอสทั้งหลาย อยู่ไปก็ลกแมปเบาๆดูดิ เลเวลของสไปโนตัวนี้เท่าไหร่ ไม่โดนตัวมันเลยครับ ไม่เป็นไร แต่ผมคิดว่าก่อนเนี้ยน่าจะเป็นพวกพามเยอะแน่นอน ทำไมผมรู้อ่ะเพราะว่าผมเคยมาบ่อยนะครับตรงนี้เฮ้ยมังกรเลเวลเท่าไหร่140เลเวลเท่ากันเลยครับเดี๋ยวดูก่อนถ้าเกิดว่าเจอพามตัวนั้น นี่ไงเลเวลเท่าไหร่130เหมือนกัน อันนี้ไททันเลเวลเท่านี้เหรอ เอาดิเลเวล5เลเวล5เลือดก็200,000นะครับตัวนี้ โอเคตาย T-Rex ล่ะ น่าเสียดายว่ะลืมดูไอ้เลเวล T-Rex เลยครับ นี่จับได้แน่นอนถ้าเกิดว่ามันติด bug แบบนี้นะครับ ตรงนั้นล่ะ มีพามอะไรมาเกิดบ้างตรงนี้ ไอ้พวกอะโลโซลัสตายซะ ตายซะ โอเคนกไฟอ่ะ นกไฟของเอนโดนากิเก่านะครับเลเวล90จะเป็นไรเปล่าวะตรงนี้ อันนี้ล่ะยูไทรานัสเหรอ ยูไทรานัสอัลฟา เลเวล125นะครับ รู้สึกว่าอัลฟาคาโน่นี่ตัวใหญ่ชิบหายเลยเราไม่ได้มาเกาะนี้มาตั้งนานแล้ว ดูเกาะนี้บ้างดีกว่า ดูแหล่งน้ำดีครับแหล่งน้ำเป็นวงกลม เหมือนอยากทำให้เราอยากอยู่เลยครับน่าเสียดายอยู่ไม่ได้ เพราะว่ามันอันตรายมากเลยครับ อันตรายตรงไหนแล้วครับมังกรเยอะมาก มังกรตรงแถวนี้เยอะมากเลย ต้องค่อยๆฆ่ามันขยันฆ่ามันซะมังกรตัวพวกนี้ ฆ่ามันเลย มาดิ มาเลย ไป เอาดิจับพลังไฟไป มา เฮ้ยตัวนี้จับได้ป่ะจับไม่ได้ครับ โอเค มาเลย มาดิไอ้ ซอมบี้ไอ้นี่ดีกว่าซอมบี้ wyvern นะครับแถมจับได้ด้วย TMKO ตัวนี้จับไม่ได้แน่นอนของ Official ต้องเอาไข่ของมันอย่างเดียวครับ มา เลย เอาดิ โอเค ตายซะยิ่งเข้ามาข้างในยิ่งมีเยอะเลยครับเนี่ยเห็นไหมมีการโหลดฉากโหลด map อะไรด้วย130 passive ด้วยครับ ไอ้มังกรคริสตัลนั่นก็เป็นมังกรไอ้อัลฟานี่หว่าอัลฟา wyvern อัลฟาจับไม่ได้ด้วยครับตัวนี้มา ฆ่าก่อนโอเค ฆ่าก่อนเลยมีตั๊กแตนด้วย นี่คืออะไร อัลฟามีเพียบเลยว่ะ ต้องรีบฆ่ามันซะก่อนที่มันจะเป็นเสี้ยนหนามอย่างเยอะเลยครับ ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่20ผมคิดว่าตัวเมียตัวนั้นเลเวลดีกว่าอีกครับ เฮ้ยอะไรมา โดนสายฟ้าดิ ตัวนี้เปล่า เฮ้ยเจอแล้วครับ นั่นล่ะทีเล็กอะไร มาเลยมาเลย มาเลย มาดิ มาเลย กูชอบอยู่แล้ว มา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  มาเลยเฮ้ยทีเล็กเฮ้ยอันตรายว่ะ ตรงนั้นก็มีไอ้นี่ดีว่ะอินโดมินัสเล็กด้วยครับ ในที่สุดผมก็เจอตัวผู้แล้วครับไอ้ตัวนั้นและไอ้ตัวที่เหลือมันมาเสือกทำไมวะ เสือกอะไรด้วยเนี่ย ให้ตายดิ มันเสือกอะไรด้วยวะไอ้ตัวนั้น Eternal ตัวนั้นผมรออยู่ครับมาเลย มาดิ โอเค มามามา มาทางนี้เลย จะรอให้มันมาทางนี้ครับ มาที่ปลอดภัยปลอดภัยหน่อย ที่ปลอดภัย มาดิ รีบมาซะ อย่าทิ้งห่างครับไม่งั้นหายแน่นอน โอเค มานี่มานี่ ถ้าจับตัวนี้ได้ก็อาจจะเป็นอันเสร็จภารกิจเรียบร้อยเลยครับตัวนี้ ถือว่ามันโฉบเหมือนกับกิฟฟินแน่นอน โอเค มา อยู่ไหนแล้ว เฮ้ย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 กูบอกให้มึงมานี่ กูบอกให้มึงมานี่โอเคมานี่ มานี่ โอเคผมบินไวเกินครับขอโทษที บินไวมากเลย ต้องค่อยๆรอมันครับ โอเค มา มาดิ อยู่ไหนแล้ว เฮ้ยกูไม่เห็นไฟว่ะกูมองไม่เห็นมันว่ะมันอยู่ตรงไหนวะ มาดิ รอให้มันวนครับ รอให้มันวนเชี่ยเมื่อไหร่กูจะยิงวะเนี่ย ยิง โอเคอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนแล้วยิง ยิง โอเค อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วเฮ้ย เชี่ยทำไมมันไม่ได้วะ เฮ้ยอยู่ไหนอะ ทำไมกูมองไม่เห็นวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมยิงมันเลยครับตรงนี้ ยิง ลูกดอกแม่งเดินทางช้าว่ะผมเกลียดตรงนี้มากเลย ต้องยิงให้มันสลบไปเลยครับตรงนี้ อยู่ไหนอะ ขืนอยู่นานมันตายแน่นอนเลยมังกรตัวนี้ ไม่ใช่ดิสลบแน่นอนมังกรตัวนี้ ยิง เอ้า กูชักจะมองไม่รู้เรื่องแล้วนะ มาเลยมาเลย ยิง แม่งเอ้ย ข้าสลบลงเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยิง ยิง ยิง ต้องยิงใกล้ๆแล้วตรงนี้ มา ล่วงล่วงล่วง เดี๋ยวกูยิงในน้ำแม่งละไอสัตว์เอ้ย ยิงในน้ำแม่งเลยเฮ้ย โอเคยิงต่อเลยครับยิงต่อเลย อยู่ตรงนี้แหละมาเลย ยิง สลบสักทีดิ ยิง อย่าไปไหนอย่าไปไหนยิง โอเคสลบดิยิงสลบดิ ยิงอีกนัดหนึ่ง สลบซะ สลบยากชิบหายเลยยิงโอเค จับได้แล้วครับ มาจับกันเลยโอเคครับในที่สุดเราก็จับตัวนี้ได้เรียบร้อยแล้วครับมังกรกูส่งมึงกลับบ้านก่อนเลย กลับบ้านไปซะ เก็บของด้วย จะกระโดดขี่ได้หรือเปล่าวะมาทางนี้ มังกร มาทางนี้มาทางนี้ เป็นไวเวิร์นใช่ไหม โอเคดีมาก เชื่อฟัง ไปมันเป็นไวเวิร์นตัวขนาดเล็กๆครับ ถือว่าใช้ได้เลย speed ขนาดนี้ดูค่า stat ของมันก่อนดีกว่าครับโอเค ค่า stat นะครับเลือดมาโอเคมากเลย damage แล้วก็ weight ระดับดีมากงั้นผม up ไปก่อนเลย speed ด้วย up ไปก่อนน้ำหนักด้วยดูซิว่า เราจะโฉบขนาดไหน โอเคไป ไอ้ตรงนี้มึงมัวนอนทำไมวะ นอนอยู่นั่นแหละ เลเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะฆ่ามันให้ตายไปก่อนเลยครับตัวนี้ อะไร เอาดิตายซะ มี raptor มาเว้ย raptor จะเอาเหรอ raptor จะเอาใช่ไหม มาเลยบินกันเลยครับ โอเค อ้าวโฉบไม่ได้เหรอ มันต้องโฉบได้ดิ เฮ้ย ปกติมังกรตัวนี้จะโฉบได้นะครับทำไมตัวนี้มันถึงโฉบไม่ได้ล่ะโคตรน่าเสียดายว่ะต้องการสัตว์ตัวนี้มาโฉบนะครับใช้ไม่ได้เรื่องว่ะ มังกรตัวนี้ อะไรวะ อยากได้แต่ก็ได้ไม่จริงนะครับมาดูบ้านหลังเก่าดีกว่าครับ คิดถึงมากๆเลยบ้านหลังเก่าตรงนี้ สุดยอดจริงๆอยากได้มานานแล้ว เห็นไหมเวลาเดินนี่หินแตกเลยครับตัวนี้ สุดยอดแค่ไหนอะ ผมนี่ชอบมากเลยพวกพามต่างๆเนี่ยพามพวกสัตว์ต่างๆนะครับ ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่นุกพิษเลเวล150เป็นตัวเมียเสียดายว่ะ หมี Eternal มาเลยอัลฟา มาดิ มาเลย กัดให้ตายซะลองดูที่อื่นกันต่อเลยครับ เดี๋ยวเราจะเสียเวลากันมากเหลือเกินบั๊กหรือเปล่าเนี่ยฮะ แสดงว่าอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ แม่งทำอะไรไม่ได้เลยเหรอปกติตัวนี้มันจะโฉบได้นี่ ลงดิ เสียดายว่ะ เสียดายสุดๆเลยครับ เสียดายเสียดาย ตรงเนี้ยน่าสร้างบ้านได้นะครับโดโดเล็กโดโดเล็กดูท่าทีของมันก่อนครับนี่ไงเห็นไหมความสามารถของมันยิงสายฟ้าได้ครับน่าเสียดายว่ะ Enforcer เท่าไหร่อ่ะ Enforcer เลเวล185นะครับเป็นตัวสีน้ำตาลแน่นอน Enforcer นี่มาเกิดดีมากเลยผมไม่เคยเห็น Enforcer ของเอนโนนากิมาก่อนนี่ ผมเห็นแต่พวก Eternal ของ Enforcer นะครับนี่ไงพามสไปโนงูมาเกิดอีกแล้วครับ ตัวนี้น่าจะตัวเล็กกว่าแต่ก่อน ตัวเล็กกว่ากันเยอะเลยครับ เดี๋ยวตัวใหญ่เดี๋ยวตัวเล็กยังไงก็ไม่รู้ล่ะนี่เป็นตัวเมียด้วย นะครับ พ่นไฟใส่ก่อนเลย มาดิ แม่งเอ้ยทำยากว่ะสไปโนเลเวลเท่าไหร่140ได้เปล่าวะ ฆ่าใครได้บ้างวะเนี่ย ได้หรือเปล่าเนี่ย พ่นไฟก็พ่นยากด้วยครับ ปกติตัวเนี้ยมันทำได้เลยนี่ สงสัยผู้พัฒนาแม่งเหี้ยมากเลยนี่ ทำอะไรวะ ปกติตัวเนี้ยมันโฉบได้นะทำไมอ่ะบินตรงน้ำได้เปล่าวะไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อนครับ ลองบินตรงนี้ก่อนเลย บินตรงน้ำได้ป่ะ บินตรงน้ำไม่ได้ครับ แม่งเสียดาย กลับบ้านกัน ขี้เกียจเสียเวลาละบินไปเลยโอเคบินแบบนี้แหละแล้วก็ลง เนี่ยทำไมไม่ได้วะ เสียดายว่ะไวเวิร์นตัวนี้ สงสัยแม่งทำการปิดค่าพลังแล้วนี่แต่ก่อนมันทำได้ครับไอไวเวิร์นตัวนี้เดี๋ยวนี้แม่งทำไม่ได้แล้วไม่เหมือนกับแต่ก่อนอะโฉบเหมือนกับกิฟฟินด้วยไอตัวเนี้ยผมไม่ชอบตอนที่มันแบบว่าเอาออกอะไอผู้พัฒนาแม่งเอาออกทำไมไม่รู้อะมันบั๊กหรือว่าผู้พัฒนาเอาออกก็ไม่รู้โอเคครับใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับรายการ Metal Future ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ